โอ้ยเกือบดึงเบรกออก โอ้โหดึงออกนะ โอ้โหเอาเรียบร้อย วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ สวัสดีครับพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านวันนี้ก็จะเป็นทริป ช่อนบ่ออีกแล้วนะครับ ติดใจนะ ก็ได้ เป็นปลายางหางสปินเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้จะเป็นการไม่เอาเปรียบปลานะ ตีกลางบ่อเลยนะครับ ปล่อยให้จมนะครับ ค่อยลากมานะ อันนี้ผมก็จะเริ่มตรงที่ว่าตรงกระท่อม ตาแกเลยนะ กัดแล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เปิดกล้องพอดีเลย เมื่อกี้สายติดไม่รู้ว่าอยู่ตู้เปล่า โอ้
เป็นไง
เย้
โทรศัพท์หล่น
โทรศัพท์หล่น
กัดได้เหรอ
กัดแล้วครับ เดี๋ยวขอติดตัวนี้
แหมแต่โทรศัพท์ลงน้ำนี่ไม่คุ้มกันนะ
ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเหมือนวันนั้นเลย โอ้โหไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นเลย มาแล้ว ลากออกลากเบรกออก สายไหนเนี่ย โอ้โหช่อน โอ้โห อย่างใหญ่ มานี่แล้วมานี่แล้ว มีกดด้วยแม่ โอ้โห เมื่อกี้วัน <laughs> โทรศัพท์หล่นเลย ขึ้น มันต้องงี้สิ ตัวสวยด้วย ไหนอะโทรศัพท์ อาบูเพิ่งขึ้นสายใหม่มา จังเลยนะ ตัวเบ็ดเป็น ติดปากล่างเหมือนตัวที่แล้วเลยฮะ นี่ประมาณสักโล โลหนึ่ง ใหญ่เบิ่มเลย กระชากคัน กัดเหมือนเช็คเบ็ดอะ ตึกๆเลยครับ เอาปลดปลาก่อน หลุดแล้ว เอ๊ะ ปลาวิ่งนี่เหรอ ปลาไปไหนอะ ใส่เลยครับ นี่อ่ะ ตรงนี้ แช่น้ำไปก่อน กอหยุดมั่งแล้วก็กอช้าๆมั่งนะครับ กอเรื่อยๆ ปลาบ่อนี้ก็จะเป็นปลาเหมือน ไม่ค่อยมีอารมณ์ล่าเหยื่อสักเท่าไหร่ จากจะผ่านหน้านะครับ จะมีปลากัดกลางน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เป๊ปซี่ สดชื่น คนจะเยอะนะครับ เราตีข้างบ่อไม่ได้นะ ต้องมีมารยาทนะ จากว่าไม่มีคนจริงๆนะครับ ตีข้างบ่อได้ เอาเรียบร้อย วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ เมื่อกี้คันสะเทือนเลยนะ อยู่หรือเปล่า โอ้โหไพขึ้น เม็ดขึ้นครับ โอ้โหเบรกออก มุดนะครับ มุด มุดนะครับ ซะผมสั่นเลย มาแล้ว โอ้โห เนี่ยนะครับ โอ้โหนี่ โอ้โห เกือบดึงเบรกออก โอ้โหดึงออกนะครับ โอ้โห เกือบดึงเบรกออก โอ้โห ดึงออกนะครับ โอ้โหตัวใหญ่ ไม่มีเสียงคลิกเบรกนะ โอ้โห ปลาอะไรวะ ช่อน เชี่ยช่อน เจอตัวแล้ว สวยครับไซส์สวยเลย โอ้โห ยกเลยนะ ไซส์เท่ากันเลย ผมมิดเหยื่อเลย ปลาอยู่ไหมเนี่ย ปลดเหยื่อแป๊บ เนี่ยฮะ ใหญ่ครับ เบลอเกิกเลย โลกว่าได้ อมมิดเหยื่อเลย เหยื่อข้างในนู่นนะ สวย เรียบร้อยนะครับปลดเรียบร้อย เฮ้ย บ่เริ่มเกิ้ม อ่ะพอได้ปลาแล้วต่อไปจะเป็นการเก็บใบยอนะครับ นี่ครับต้นยอ ถามลุงแล้วลุงบอกว่าเอาได้นะครับ ก็แค่ หอมๆเนาะ แบบพอหอมๆนี่ครับ สรุปคือ ช่วงเช้านะครับออกสายมาประมาณสัก10 โมงกว่าแล้วแหละ2 แต้มนะครับ ใส่บิ๊กบึ้มทั้งนั้นเลย ครับ ผลประกอบการวันนี้ เอ้ย กว่าจะเอาได้ครับ
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the light.